รถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับ คงหนีไม่พ้น Porsche ใช่ไหมครับ วันนี้ผมมี Porsche ในราคา 2 ล้านต้น ๆ ที่คุณสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ครับ Porsche Cayman 987.1 ครับ สวัสดีครับ ผมปอจาก Frangipani Garage ครับ ก็วันนี้ผมมี Porsche ในราคา 2 ล้านต้นๆ มาแนะนำนะครับ เป็น Porsche Cayman 987.1 เป็นเกียร์ Tiptronic นะครับ รถคันนี้ปี 2008 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันจากภายนอกของตัวรถนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของตัวรถ รถคันนี้เป็นสีขาวทั้งคันเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED ถัดลงมาเป็นกันชนนะครับ กันชนเป็นของแท้จากโรงงาน เป็นเดิมๆนะครับ รถไม่มีการชนมาเลยคันนี้ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นช่องลมระบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่ด้านข้าง มาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ ตรงนี้เป็นที่เติมน้ำมัน เติมน้ำมันจากด้านหน้าครับ แล้วก็มาที่ล้อ เป็นล้อเดิมแท้ติดรถจากโรงงานนะครับ ปั๊มเบรกเดิม จานเบรกเดิม โช้คเดิม คันนี้ครับก็คือยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่มา 4 เส้น มูลค่า 60,000 บาท คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 19 รัดด้วยยาง 235/35 ZR 19 ครับ ถัดมาที่ช่วงหลังของตัวรถนะครับ ตรงนี้มีช่องให้ลมผ่านนะครับ ระบายความร้อนของพัดลมนะครับ ระบายความร้อนตัวเครื่อง ด้านข้างก็จะเป็นเดิมๆทั้งหมดเลยครับ ตัวถังเดิมๆไม่มีชน โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหลังของตัวรถ อันนี้เป็น ducktail นะครับ เดิมๆของโรงงานสามารถยกได้ กันชนเป็นเดิมๆเลยจากโรงงาน ท่อนี่เพิ่งไปทำมานะครับ ใช้งานได้ยังไม่ถึง1,000โลเลยครับ ท่อเป็นท่อแต่งจาก North Racing ครับ ก็ทำมาในราคาหลักแสนครับ แล้วก็มาพูดถึงช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้เปลี่ยนใหม่หมดทุกชิ้นเลยนะครับ ในมูลค่าไม่ต่ำกว่า 200,000 ครับ ทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังซ้ายขวาเปลี่ยนหมดเลยครับ นี่ครับ แล้วอันนี้เป็นพวกบูชปีกนกด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็ทำมาเหมือนกัน มีคลิปการถ่ายทำทั้งหมดเลยนะครับ สามารถขอดูได้เลยนะครับ ด้านหน้ามีช่องเก็บสัมภาระนะครับ แล้วก็มีเก็บอุปกรณ์ไว้ทำรถในกรณีฉุกเฉิน ด้านหลังครับก็มีช่องเก็บสัมภาระครับ ก็เก็บได้ประมาณนึง คันนี้เป็นเครื่องวางกลางครับ ตรงนี้จะเป็นโซนเครื่องยนต์ใต้พรมนี้ แล้วเราก็มาต่อกันที่ภายในของตัวรถนะครับ ก็คันนี้ภายในเป็นสีน้ำตาลครับ เบาะก็เป็นสีน้ำตาล ตีโลโก้ด้วยครับ โลโก้นี่ก็จุดหนึ่ง ถ้าตีมา config จากโรงงานก็จุดละ 8,000 ครับ ภายในคันนี้พรมคันนี้เจ้าของดูแลทุกปีนะครับทำความสะอาดภายในเป็นประจำนะครับ สม่ำเสมอมากๆ ดูจากสภาพคือภายในนี้ค่อนข้างใหม่มากๆครับ แล้วเราก็มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มี Paddle Shift นะครับ เป็น Tiptronic เป็นปุ่มกด มาต่อกันที่เรือนไมล์เรือนไมล์เป็นเดิมๆเลยครับ รถคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ 51,000 กิโลนะครับ คันนี้เพิ่ง service มานะครับ เพิ่งเช็คระยะมา เช็คระยะนี่คือเช็คใหญ่เลย คันนี้มีคลิปขั้นตอนการทำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายของเหลวกรองต่างๆ หรือว่าเป็นช่วงล่างนะครับ คันนี้มีคลิปทั้งหมดสามารถขอดูได้ อันนี้เป็นไมล์แท้นะครับ รถคันนี้ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้สามารถเช็คได้ ถ้าคันนี้ไมล์ไม่แท้ ยินดีคืนเงิน 100% และเราก็มาดูต่อกันที่คอนโซลด้านตรงกลางนะครับ จะมีช่องลมแอร์นะครับ ด้านบนมีทั้งหมด 4 ช่อง มีปุ่มไฟฉุกเฉิน ปุ่มล็อกรถ ก็มาต่อกันที่จอนะครับ จอ command นี่ดูครับ ใหม่ไม่ใหม่คือเจ้าของใช้น้อยมากๆ คันนี้คือส่วนใหญ่จะจอด 3-4 ปีจอดแล้วก็เช็คระยะครบรอบปีแค่นั้นเองครับ ดูจอดิครับ ใหม่มากๆ ก็ถัดลงมาที่ด้านล่างนะครับ จะเป็น control แอร์ครับ เป็นตัวปรับอุณหภูมิ ความร้อนความเย็น ความแรงของพัดลมนะครับ ถัดลงมาอีกจะเป็นตัวหางหลังนะครับ หรือ ducktail ด้านหลัง สามารถกดยกได้ ปิดโหมดขับขี่ลื่นไถลออก ถัดลงมาอีก อันนี้เป็นเกียร์ Tiptronic นะครับ 5 speed คันนี้วิ่งน้อยมากๆ ใครได้ไปนี่คุ้มเลยครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะครับ มีช่องจุดบุหรี่ครับ ที่เขี่ยบุหรี่ เบรกมือ และมีช่องใส่ของเล็กน้อยครับตรงนี้ รถคันนี้นะครับ ข้างในก็เป็นเครื่องเสียงของ Bose นะครับ ที่มาจากโรงงานเลยครับ ซึ่งแบบดังกระหึ่มมากๆแบบ เสียงเพราะมาก เดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟัง
I
เจ้า Cayman คันนี้นะครับ มีกำลังเครื่องอยู่ที่ 2,700 ซีซี 245 แรงม้านะครับ พ่วงด้วยเกียร์ Tiptronic 5 speed นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลอง feeling ในการขับกันครับ โอเคครับ เราก็มาดู feeling การขับของเจ้ารถคันนี้ครับพวงมาลัยค่อนข้างเบาครับ เพราะคันนี้ service มาหมดแล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ก็ feeling ในการขับค่อนข้างดีครับ กระชับ ช่วงล่างทำมาหมด 200,000 กว่านะครับ เปลี่ยนใหม่หมดทุกตัวทุกชิ้น ของเหลวทั้งระบบ ซื้อไปก็ยังไม่ต้อง service นะครับ ก็ไป service น้ำมันเครื่องกรองเครื่องอีกทีก็อีก10,000 โลครับคันนี้ รถคันนี้รับประกันนะครับ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ถ้าตรวจเจอหรือพบสามารถรับเงินเต็มตามจำนวนที่ซื้อได้เลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Cayman 987.1 คันนี้ ท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมของเจ้ารถคันนี้ หรือโทรสอบถามติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยครับ